มาดูในเรื่องของการร่วมการอนุรักษ์แล้วก็ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมการปลูกต้นไม้กันบ้างนะคะ หน่วยงานของจังหวัดยะลาเองค่ะ ร่วมใจใส่เสื้อเหลืองนะคะ ปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ปี 2567 ค่ะ สร้างการกระตุ้นจิตสำนึกของพี่น้องประชาชน แล้วก็ความสำคัญเรื่องของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้นั่นเองค่ะ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2567 ค่ะ โดยมีนางสาวมาสุภานาคสิงห์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงขออภัยค่ะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ พร้อมด้วยบุคลากร NBT ยะลานะคะ สวมใส่เสื้อเหลืองค่ะ ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 40 ต้น ก็ได้แก่ต้นมะฮอกกานีนะคะ เนียงนก มะขามป้อม แล้วก็ต้นพยุงค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนกล้าไม้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดยะลา ซึ่งกิจกรรมนี้ก็สร้างการกระตุ้นจิตสำนึกให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน และสร้างความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคน อีกทั้งช่วยป้องกันลดการผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ลดมลพิษ สภาวะที่เป็นมลพิษจากฝุ่นแล้วก็หมอกควัน นอกจากการปลูกต้นไม้แล้วก็ยังเป็นการสร้างระบบนิเวศที่ดีอย่างยั่งยืน และก็ยังสร้างความรักความสามัคคีของคนในองค์กรอีกด้วยค่ะ
ในขณะเดียวกันที่บริเวณสนามกีฬาโต๊ะนิตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ พันตำรวจเอกไตรเลิศปัญญาไตรรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้เป็นประธานในกิจกรรมปลูกต้นไม้ โดยมีพันตำรวจเอกถาวรผลกล้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูร่วมกับตำรวจ เทศบาลตำบลโกตาบารู โรงเรียนบ้านโกตาบารู กำลังกองร้อยทหารพรานที่ 4111 ค่ะ ท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนร่วมเข้าร่วมกิจกรรมในการปลูกต้นไม้ในครั้งนี้จำนวน 200 ต้น ซึ่งประกอบไปด้วยต้นทองอุไร ต้นมะขามป้อม ต้นมะฮอกกานี ต้นพยุง โดยในการจัดงานวันต้นไม้แห่งชาตินี้ค่ะ ตรงกับวันวิสาขบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี ซึ่งก็เป็นวันสำคัญของชาติที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมใจกันปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ และก็ช่วยเพิ่มพูนทรัพยากรป่าไม้อันเป็นการบำเหน็จประโยชน์ให้กับประเทศชาติอีกด้วยค่ะ
ค่ะ